ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ทางช่อง NayEuro เนี่ยได้ทำการเปิดร้านรับเติมแล้วนะครับผมที่ชื่อว่าร้าน NayEuro Shop นะผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มถูกกว่าในเกมทุกแพ็คอย่างแน่นอนนะครับผมสะดวกปลอดภัยแน่นอนเครดิตแน่นนะครับผม นึกถึงจะเติม Line Rangers นะครับผมให้นึกถึงร้าน NayEuro Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro เช่นเคยนะครับผม ถึงวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าดีใจและก็เสียใจไปตามๆกันนะครับผมก็คือ มีสองความรู้สึกนี้อยู่ใน <laughs> ตอนนี้นะครับผม โอเคนะครับผมคือผมจะทำการนะครับผมถอดนะครับผมอาดัมนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่รักมากนะครับผมในช่องผมแล้วก็ในทีมนะครับผมซึ่งตัวนี้มันคือมันผ่านอะไรมามากมายแล้วนะครับผมสำหรับตัวอาดัมนะก็ให้พี่แกได้พักบ้างนะครับผมก็คือ เป็นตัวแบบพอเบรกได้ในระดับหนึ่งนะครับผมสตันป่วนจัดเลยนะโอเคนะผมก็ถึงเวลาปลดประจำการของตัวของอาดัมนะครับผมก็คือบิดาของมนุษย์ทั้งปวงนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาตัวใหม่มาแทนแล้วนะครับผมไม่รู้จะคลิปนี้จะเศร้าหรือจะดีใจยังไงนะโอเคตัวใหม่นั่นก็คือนะครับผม ฮืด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 นี่ อานูบิสเบนี่ อาฮ่าเราก็ได้ทำการ <laughs> นะครับผมเอาอานูบิสนะครับผมมาแทนของเป็นตัวของอาดัมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนแรกนะผมก็ว่าจะปั้นหนอนแสงแหละแต่รู้สึกว่าผมเอาลองมาปั้นอานูบิสดูนะผมเพราะว่าผมจะ ลองว่าจะเน้นใช้ระยะยาวนะผมเพราะว่าตัวของอานูบิสมันมี9ดาวใช่ไหมรู้สึกว่า กลัวอนาคตเนี้ยเผื่อหนอนแสงจะตก meta เผื่อไปเจอตัวที่ดีกว่านี้มานะครับผม ก็เลยปั้นอนุวิทไปนะผมเพราะว่าอนุวิทเนี่ยเป็นตัวชนที่ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการนะผมลง PB เลยละกันนะครับผม ไปโชว์ประสิทธิภาพของอนูบิสนะผมให้ทุกคนได้รู้ว่าตัวนี้มันเก่งแค่ไหนนะครับผมท่านผู้ชมนะ ซึ่งเป็นตัวที่ summon ค่อนข้างปวดเลยนะผมเอาจากทีมผิดนะผมไปเปิดทีม B ก่อน นะก็คือไม่ได้ปล่อยตัวชนไปก่อนเลยนะผม โอเคนะผมทีมนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะก็อยากจะหากบเร็วๆนะครับผมมาปั้นเอมิเลียกับเลมนะครับผม โอเคนะฮะน่าจะได้อยู่นะครับผมเรา คือทีมผมเนี่ย damage แผงหลังเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมีบาวล็อกมีเอลซ่ามีนอนแสงอย่างเงี้ยนอนแสงก็เป็นทางป่วนแผงหลังนะเอมิเลียกับเลมเนี่ยมันยืนค่อนข้างไกลด้วยนะครับผมเอมิเลียนี่ตัวยืนไกลเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะผมเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยถ้าเอมิเลียกับเลมหรือพวกเจ๊แสงบาวล็อกยืนกันเยอะๆอย่างเงี้ยตัวที่จะอยู่รอดทีมผมมีไม่กี่ตัวก็คืออานูบีสนะครับผมอานูบีสอเวลิเวอร์แล้วก็บาวล็อกนะครับผมรู้สึกว่าบาวล็อกมันอึดนะเว้ยบาวล็อกมันคือมันยืนได้คือมันน่าจะใช้นะครับผมก็คือบาวล็อกผมใช้หลบ skill แค่ไม่เกิน 40% นะผมเพราะว่าผมจะเอาทางด้านของหลบ skill นะครับผมจาก skill สองของมันนะครับผม แล้วก็บวกกับการที่ว่าให้บาวล็อกเนี่ยมาหลบ skill ด้วยตำแหน่งของมันเองด้วยนะครับผมก็ เราก็เลือก option เกียร์อื่นไปนะครับผมก็เลยเอาเหล้านะครับผมเหล้า ไอของจีนนะไอเกียร์จีนนะครับผมมาใส่นะครับผม ให้เกียร์ช่องสุดท้ายของตัวของบาวล็อกแทนนะครับผม คือเกียร์ของอาดัมเนี่ยผมก็เลาะนะครับผมโละออกหมดเลยนะแล้วก็มาใส่ของอารูบี้แทนนะครับผมอุ้ยทีมนี้มาเหนือนะทีมนี้มาเหนือนะผมต้องรีบปล่อยตัวแล้วนะครับผม อยากให้เขาได้เล่นก่อนนะผมทีมผมนี่ตอนเปิดเกมมันเฉยๆอยู่นะครับผม โอเคผมกดโล่เลยกันนะสร้างจังหวะนะผมไม่งั้นกองทัพผมตายนะครับผม ลองรุ่นดูนะครับผมเวลาแช่แข็งเนี่ยบากิมันก็น่าจะคอย buff โล่ให้นะครับผมโอ้โหทีมนี้สุดเกินนะครับผมทีมนี้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูนะผมไปเรื่อยๆลองดูนะ โอ้โหอานูบีกับโอลิเวอร์เราคือทน damage ของชินจังนะครับผมเบอร์ชินจังเนี่ยผมเห็นมันบางครั้งมันฉีดพวกแบบ โอลิเวอร์หรือไม่ก็บาวล็อกเงี้ยเจ็บพอสมควรนะผมดูดิชินจังแม่งแบบ คือด้วยความที่ว่า skill ชินจังอ่ะไกลมากก็คือ500จุดแถม skill cooldown ต่ำด้วยนะครับผม ทีมนี้ผมก็ขอยอมแพ้นะครับผมแบบ ก็ยอมรับนะว่าชินจังตัวมันโกงนะครับผมก็คือทีมนี้เนี่ยมีเกียร์โดนแน่นอนนะ โอ้ ไม่ริชาหน่อยคนดูคนไหนที่แบบไม่มีแบบผมนี่คือสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็คือเราคงจะเข้าใจความรู้สึกนะครับผมเมื่อเราไปเจอทีมที่แบบ มีเกียร์โดนแน่นอนใช่ไหมซึ่ง ID ผมเนี่ยมันไม่มี <laughs> คือเอาจริงผมพูดเยี่ยบ่นหลายคลิปที่ผ่านเลยกับเกียร์โดนแน่นอนรู้สึกว่า ไม่รู้มันจะทำให้เกมมันเสียสมดุลหรือเปล่านะก็คือแบบพวกทีมที่ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเนี้ยคือมัน เจอยากนะผมเล่นยากอย่างทีมเมื่อกี้เห็นไหมคือทีมผมเนี่ยคือเล่นไม่ไหวเลยถึงบาวล็อกผมจะ max damage ถึงจะ10ล้านแต่แค่ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันก็ skill มันอาจจะไม่ค่อยโดนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกันนะจะยังไม่ยอมแพ้นะครับผมจัดไปอีก5 ruby นะครับผม มานะครับผมรู้สึกว่าเรื่องหวั่นๆกับชินจังนะตอนนี้นะตัวแม่ง OP นะครับผมโอเคทีมนี้จัดเลยแล้วกันนะครับผมก็คือลีกประมาณนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวกาดามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคเฮียลืมเปลี่ยนทีมโอ้ยเนาะ ชิบหายเลยไงโอเคทีมเขาไม่มีตัว buff วิ่งหน้าป้อมนะครับผม โอเคนะผมลองค่อยๆเล่นดูนะครับผม เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันคือ skill แบบ โดนง่ายมากจริงนะคือ 24% นี้ก็ถือว่าเป็น1ใน4เลยนะก็คือ Ranger 1ใน4ตัวนั้นคือโดนแน่นอนนะครับผม โอเคนะผม ไหวไหมเนาะทีมนี้ผมภาวนาขอให้ไหวนะผมไหวไหวเถอะไหวเถอะนะ ก็ปันอนุบิสแทนนอนแสงนะแต่อนุบิสผมถามว่ายืนดีไหมยืนดีแบบดีมากๆเป็นตัวชนที่ผมชอบ ตัวหนึ่งเลยนะผมคือยืนได้นานมากๆนะครับผม แถมสร้างหลุมศพฟาโรมาป่วนอีกแล้วมึงยืนชะงักกันทำไมเป็นกองนะผมเมื่อกี้ไม่รู้โดนตัวอะไร stun นะ โอเคนะครับผม ผมต้องหากบมารีบยัดเอมิเลียแล้วนะครับผมก็ เอมิเลียช่วงนี้เนี่ยมึงจะเก่งไปไหนนะครับผม นะ โอเคเผื่อบากิมันเตะไม่ตายด้วยนะครับผมบากิตัวแบบโอ้โหสุดยอดนะครับผมโอ้โหนอนแสงทำจังหวะดีมากครับฝั่งเขานะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆนะครับผมค่อยๆเล่นไปนะผมสแปมหนอนแสงไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะผมอารูบีสเนี่ยโอลิเวอร์มันเป็นตัวยื้อชั้นดีเลยนะครับผมถึง damage จะเบาๆหรือไม่ค่อยมีก็ตามนะครับผม เห็นไหมมันก็พอยืนได้นะผมแต่เฮียดูดิเอมิเลียมันน่าเกลียดอะเอลซ่ากับบากิผมไม่ได้ยืนอะคิดดูเฮ้ยบากิออกมาแม่งโอ้โหบากิลูกรักโดนซะแล้วนะผม โอ้โหทีมเขานี่แบบอุ้ยทีมนี้ยื้อหนักจริงนะอาดูบิสผมยื้อนะครับผมอาดูบิสผมสายยื้อนะผมอาดูบิสนะโอเคนะผมถึงปล่อยตัวที่เจอเยอะแค่ไหนผมว่าทีมนี้ผมน่าจะแพ้นะครับผมดูจากทรงแล้วนะ damage แผงหลังผมมีแค่บาวล็อกกับเอลซ่า2ตัวซึ่งเอลซ่ามันรู้สึกว่ายืนแป๊บเดียวก็ซีมองเทงแล้วนะผมนะสำหรับทีมนี้นะผมโอเคผมก็แพ้อย่างง่ายดายนะครับผมพลังของตัวบัคเอมิเลียนะครับผมไอ้เหี้ยเอ้ย จบแล้วนะครับผมถึงผมจะมีนะแต่ผมไม่มีกบปั้นนะครับผม เศร้านะครับผมเศร้านะกบช่วงนี้คือผม คือเปิดหา Ranger เยอะเกินจนคิดดูว่าผมหากบไม่ทันเนี่ยคิดดูนะครับผม ผมเป็นคนที่ชื่นชอบในการเก็บคู่เทพมากๆแล้วไปค่อยปั้นในอนาคตนะปั้นตอนที่ตัวมันกากแล้ว <laughs> นะครับผมโอ้ผมเลี่ยงเอมิเลียดีกว่าผมเห็นแล้วกูท้อขี้ตบแม่งเลยสัตว์มานี่ดิ แม่งเห็นเอมิเลียแล้วท้อไปบากิปรับบากิ skill ประมาณ500จุดชินจังนี้มันจะได้เก่งแล้วผมก็เฮียลืมเปลี่ยนทีมอีกแล้วโอเคช่างแม่งเถอะนะครับผม บากิก็เป็นตัวที่ครบเครื่องอีกตัวนะผมก็ไม่ได้ทุเรศนะบากิผมถือว่าเก่งมากๆเลยนะ โอเคนะผม ด้วยความที่ buff กับความสามารถมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะผมคือ skill มันโกงนะ เราไม่ควรปรับให้ skill ของบากิมันไกลเกินเออใช่ไกลเกินไปนะผมเพราะบากิมัน310จุดก็โอเคแล้วนะผม ด้วยความที่ท่าทาง skill เนี่ยมันดูตีไม่ไกลอยู่แล้วไง แล้วบากิเนี่ย skill มันโกงนะผมคือคิดดูมียกเลิกอมตะ5วิ stun 5วิสร้างความเสียหาย 3,100% นะครับผม คิดดูความแรงของตัว บากินะผมแรงนะแรงไม่พอแถม stun ดีด้วยนะผมอาวุธรับริวโกใส่นี่คือแบบเสริมความเก่งแบบมากๆเลยนะผมโอเคทีมนี้มี ตัวของเอมิเลียกับเลมนะผมคู่เทพที่มันตึงๆนะมีโทวะตัวชนนะแต่ไม่รู้ผมไม่น่าไหวว่ะทีมนี้เฮียโอ้โหโทวะไอ้โทวะมึงไปแข่งวิ่งกับยูเซียนโบดิเฮียวิ่งเร็วมากนะผมโอ้โหโทวะทำไมโทวะทีมกูมันข้ามไม่ได้เหมือนทีมเขาอะท้อไหม ขายโทวะทิ้งแม่ง นะครับผม โอ้โหดูดิเห็นไหมเห็นไหมดูดิความโกงของเอมิเลียกับเลมมาโอ้โหทีมผมคือไม่ได้ยืนเลยเว้ยคลิปนี้มาแบบมาไว้อะไรให้พ่ออาดัมหรือมาบ่นเอมิเลียวะเนี่ยฮัลโหลเฮียตัวมันโกงจริงโอ้โหกูจะแพ้แล้วไม่นะโอ้โหพลาดเลยว่ะเฮียกูปัดเหงื่อเลยว่ะ ผมต้องรีบหาปั้นเลยเอมิเลียแม่ง โอ้ยแต่ก็ปั้นบากิโอลิเวอร์ก็ไม่ได้เสียดายนะผมโอ้โหเกียร์แบบคิดดูเกียร์เขาแบบไม่ได้มีโดนแน่นอนแต่ผมแพ้ชิบหายเลยไงโอ้โหอับอายขายหน้าจริงบอทเขาน่าจะเล่นเก่งด้วยเอมิเลียยืน410จุดมันตัวธาตุไฟเป็นตัว ตัวน้อยๆเลยนะธาตุไฟน้อยๆเลยที่มันจะสามารถล้วงตีเอมิเลียได้นะผมยกเว้นนะผมมีตัวหนึ่งเป็นธาตุไฟที่ตีไกลพอสมควรนั่นก็คือมิลิมนะผมแต่มิลิมตอนนี้มันตก meta ไปตั้งนานแล้วมันเริ่มกระจ่องแก๊งแล้วนะผมเดินก็ช้า skill ก็ช้านะผมแต่ damage ผมว่ามันแรงไหมก็แรงพอสมควรนะผมแต่ให้บากิแรงกว่านะครับผม ถ้าเอมิเลียเกียร์ดีจริงก็ดีจริงนะผมไอ้เหี้ยคือผมเห็นทุกทีมแม่งตีทุกทีมแล้วผมตีเอมิเลียบางทีมผมก็แพ้แม่งไอ้เหี้ยตัวแม่งโดน nerf ไส้สัตว์ไป buff ให้พวกไอ้นั่นดีกว่าไอ้พวกกับโยเลนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตัวแม่งโดนทอดทิ้งแล้วอ่ะ ตัวใหม่ๆมันอวยเนาะก็คือคนเอาจริงนะ collabo รอบเนี้ยไอชาแมนคิงแม่งกากสุดแหละไอ้เหี้ยเกมอยากให้มัน buff จริงเลยไอ้ผมรู้สึกสงสาร collabo ชาแมนคิงมากเลยอะ ความสามารถก็ไม่ความสามารถก็โอเคนะผมแต่เรื่อง skill เนี่ยผมมองว่ากระจอกชิบหายนะครับผม เลนนี่ก็แบบเปลี่ยนเป็นยกเลิกอมตะ5วิก็โอเคนะผมคือมันเป็นทางคีไงตัวมันก็ไม่ได้ ก็ buff ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม ก็คือถ้าเล่นกับหนอนแสงอ่ะถ้าเป็นหนอนแสงอ่ะถ้าเป็นหนอนแสงที่แบบ เกียร์เน้นติดคีอย่างเงี้ยผมว่าหนอนแสงเล่นกับเลนอ่ะได้เลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาไว้อะไรนะครับผมก็คือปลดประจำการตัวของอาดัมออกทีมแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเรื่อง stun เนี่ยอาดัมนะครับผมทำได้ดีมากๆเลยนะรู้สึกว่า ไอเนี่ยพวกเนี้ยไอ เลนดิเลนโทวารู้สึกว่า stun ไม่ค่อยแม่นเลยนะที่ผมดูมาเนี่ยอาดัมรู้สึกว่าจะแม่นสุดแล้วนะครับผมก็คือ เริ่มมีพลังแฝงเหมือนเมโลดัสขึ้นมาทันทีนะครับผมแต่ถ้ามาเทียบกันในยุคนี้นะครับผม อาดัมเนี่ยมันเริ่มถดถอยลงไปเยอะมากเลยตั้งแต่มี Ranger 9ดาวเข้ามานะครับผมก็คือบากีโอลิเวอร์แม่งเลเมมิเลียบาไอเยอาดัมกูเรียบร้อยนะครับผมกูสาเอามาเป็นโลโก้ช่องนะผมคิดว่าจะอยู่ได้นานไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เป็น ตัวในอนิเมะที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งนะครับผม โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ